ถนนกว้างเลยนะครับถนนเมนหมู่บ้าน ออกไปที่ข้างหน้านี่ก็เลียบวารี67นะครับดูหน้าบ้านนี่กว้าง8 เมตร Renovate ใหม่หมดเลยนะครับนี่ ซื้อบ้านนะครับแถม เฟอร์นิเจอร์หลังนี้นะครับหมู่บ้านนันทวัน8นะครับ อยู่เลียบวารี67นะครับเนื้อที่ 33.2 ตารางวาหน้ากว้าง8 เมตรดู นะครับ สไตล์นะครับ สวยๆเลย เดี๋ยวพี่จะพาชมด้านหน้ากัน มุมพักผ่อนด้านหน้า นะ ไหนนี่นะครับอันนี้ก็แถมให้ นะครับแถมให้ พอมาด้านในนะครับ สวยงามเลยนะครับตั้งแต่ทางเข้ามานะครับจอดรถด้านในนะครับในบ้านได้1คันนะครับแล้วก็หน้าบ้านของเรานะครับก็กว้างนะครับสามารถที่จะจอดได้ นี่นะครับพอเข้ามาด้านในกล้องแพนดูด้านบนนะครับ นี่นะครับทำเป็นแบบจั่วบ้านแบบสวยๆเลยนะครับหลังนี้นะครับมีด้วยกัน3ห้องนอนนะครับ2ห้องน้ำ 33.2 ตารางวาอันนี้ห้องนอนที่1นี่นะครับ วางเตียงใหญ่ๆได้แบบสบายๆเลย หน้าต่างนะครับตรงนี้เปลี่ยนใหม่หมด เปลี่ยนใหม่หมดยกชุด อย่างที่บอกไปนะครับเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างย้ำนะครับทุกอย่างเลยอันเนี้ยเราไม่มียกออกนะครับให้กับคุณลูกค้าไปเลยนะครับนี่นะครับใส่รูปครอบครัวนะครับ family นะครับน่ารักสวยๆมุมพักผ่อนตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็สามารถที่จะวางนะครับโทรทัศน์นะครับไม่ว่าจะตั้งหรือว่าจะแขวนนะครับแล้วแต่สะดวกเลยนะครับวันนี้ก็ตกแต่งให้นะครับมุมโต๊ะนะครับรับประทานอาหารก็อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้ห้องนอนที่2ด้านนอกด้านในนะครับปูเป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะครับ60 x 60ลายหินอ่อนทุกห้องกันเลย นะครับแล้วก็มาถึงนะครับเข้ามาด้านใน ห้องนอนที่3นี่นะครับห้องใหญ่นะสามารถที่จะวางเตียงไซส์ใหญ่ได้ด้านหลังก็เป็น โปร่งนะครับโปร่ง อันนี้สถานที่ใกล้เคียงนะครับใกล้โรงเรียนเซนต์เทเรซาใกล้วัดนักบุญเทเรซาใกล้ตลาดหนองจอกนะครับสำนักงานเขตหนองจอกนะครับหรือว่าจะเป็นบิ๊กซีโลตัสแมคโครตรงนี้ใกล้เลยนะครับแล้วก็นี่ มุมนะครับ ทำกับข้าวนะครับเคาน์เตอร์ซิงค์นี่ลายไม้แบบเก๋ๆสวยๆขีดด้วยขอบทองแบบนี้สวยงามมากนะครับแล้วก็มีห้องน้ำ2ห้องนะครับมี3ห้องแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาแย่งกันเข้าห้องน้ำนะครับ อันนี้1ห้อง ทำที่วางให้พร้อมนะครับวางแชมพูวางแปรงสีฟันยาสีฟันนะครับครีมนวดต่างๆนะครับสบู่ต่างๆอันนี้จัดวางให้เป็นที่เรียบร้อยสุขภัณฑ์ต่างๆอันนี้เราเปลี่ยนใหม่แบบยกชุดยกเซตกันเลยนะครับแล้วก็ห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะห้องน้ำห้องที่2นี่ นะครับ ให้ดูนะครับบริเวณห้องครัวนี้เดี๋ยวพื้นนะครับเก็บรายละเอียดได้เป็นอย่างดีเลยสวยงามมากนะครับหลังนี้นะครับ 33.2 ตารางวานะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำหมู่บ้านนันทวันนะครับ อันนี้ราคาพิเศษเพียงแค่เท่าไหร่ละตอนนี้โอ้โหจาก2.5 ล้านนะครับวันนี้ในไลฟ์นี้นะครับเหลือเพียงแค่2,250,000 บาทนะครับ2,250,000 บาทฟังไม่ผิดนะบ้านสวยๆไซส์ใหญ่แบบนี้นะครับสวยงามขนาดนี้นะครับกล้องเดี๋ยวครับแพนไปดูด้านนี้นะครับนี่ โอ้โหมุมนี้ผมชอบมากเลยนะครับน่ารักดี มันสูงมันโปร่งมันโล่งมันสบายนะครับนี่นะครับเข้ามาไม่อึดอัดเลยนะครับในราคาเพียงแค่2,250,000 บาทเท่านั้นนะครับหายากมากนะครับอันนี้นะครับแล้วก็อยู่ตรงเลียบวารีนะครับ67ตรงนี้แค่นี้เองนะครับใกล้แหล่งชุมชนต่างๆใกล้นิคมอุตสาหกรรมนะครับลาดกระบังด้วยนะครับใครมีสลิปเงินเดือนแล้วนะครับเก็บไว้ให้ดีแล้วก็ใบเช็คเครดิตบูโรนะครับมีแล้วนะครับ2อย่างนี้นะครับอยากจะได้บ้านหลังนี้ก็ส่งมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมดำเนินการให้ฟรีทุกขั้นตอนนะครับไม่ต้องจ่ายเงินกับผมสักบาทนะครับฟรีจองฟรีดาวน์ฟรีโอนฟรีทำสัญญาฟรีประเมินนะครับฟรีจดจำนองเรียกได้ว่าไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะครับได้บ้านหลังนี้ไปแบบสบายๆแล้วก็ผ่อนตรงกับทางธนาคารเลยโดยที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยนะครับมีสลิปเงินเดือนนะครับย้อนหลังนะครับแล้วก็ใบเช็คเครดิตบูโรขอแค่2อย่างนี้เท่านั้นมีแล้วนะครับเดี๋ยวแล้วก็ส่งมาได้เลยนะครับ